สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังโฮลวีตค่ะนี้ความนุ่มให้ดู อันนี้โฮลวีตร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโฮลวีตล้วนๆนี่ความนุ่มยังได้แบบนี้เลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะนะคะ ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะนะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่น้ำเย็นนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ โยเกิร์ตเย็นๆนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ใครชอบเนยจะใช้เนยก็ได้นะคะ ถ้าใครใส่เนยนวดให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เนยแล้วค่อยนวดนะคะ ใส่เนยหลังสุดนะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ยีสต์ อันนี้วิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลเก็บธรรมดานะคะ รัดหนังกระติก รัดหนังยางธรรมดานะคะ ไล่อากาศออกให้หมดแล้วก็ม้วนเก็บธรรมดา เปิ้ลยีสต์นี่เปิ้ลใช้ได้หมดซองทุกครั้งนะคะ ไม่มีเสื่อมก่อนนะ ซองหนึ่งก็หลายเดือนอยู่นะคะ คนให้ยีสต์ละลายเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะใส่แป้งโฮลวีตนะคะ เปิ้ลใช้โฮลวีตแบบละเอียดแต่ก็ไม่ได้ละเอียดพิเศษนะคะ ใส่แป้งลงไปนะคะ คนจนหมดผงแป้งค่ะ สูตรนี้นะคะ นวดเครื่องได้นวดมือได้นะคะ แป้งโฮลวีตมีหลายเกรดมากนะคะ มีตั้งแต่หยาบแล้วก็ละเอียดแล้วก็ละเอียดพิเศษนะคะ ใครเป็นมือใหม่หัดทานโฮลวีตไม่สามารถทานขนมปังร่วนๆแน่นๆได้ให้ซื้อโฮลวีตละเอียดพิเศษมาใช้นะคะ ไม่ใช่โฮลวีตธรรมดานะคะ ถ้าโฮลวีตธรรมดาบางทีจะมีความหยาบแล้วก็แน่นอยู่นะคะ ถ้าใครทานไม่เป็น หรือหัดทานให้ใช้โฮลวีตแบบละเอียดพิเศษนะคะ โอเค เมื่อแป้ง หมดผงแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเอาไว้ก่อนนวดนะคะ เปิ้ลปิดฝาค่ะ เอาเข้าตู้เย็นค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เปิ้ลพักแป้งครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ นี่จะเห็นว่าแป้งก็ยังแฉะนะคะนี่ นะ แต่ว่านี่เขาเริ่มมีกลูเตนมาเองแล้วนะคะ เห็นไหม เราจะดึงแล้วพับนะคะ นะคะ เรา พักแป้งเนี่ยเพื่อให้กลูเตนเขาขึ้นมาก่อนนะคะ เปิ้ลจับยกนะคะ ฟาดแล้วพับนะคะ แล้วเอาด้านข้างยก ฟาดแล้วพับค่ะ นี่นะคะ จับด้านข้างยก ฟาดแล้วพับ จับด้านข้างนะคะยกฟ้าแล้วพับทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องแรงก็ได้ ใครมีแรงก็ทำแรงๆ ใครไม่มีแรงก็ไม่ต้องนะคะ ทำจนกว่าแป้งเขาจะเนียนดี มันนวดนะคะจนแป้งเขาเนียนดีแล้วนะคะ นะ แล้วก็เริ่มหลุดออกจากโถ เห็นไหมคะ พอยกรอบแรกเขาจะไม่ พอเริ่มหลุดจากโถแล้วนะคะ นี่ เนียนแบบร่อนออกจากโถนะคะ พอค่ะนะคะ เปิ้ลไม่ได้เช็คฟิล์มนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะ ทาน้ำมันพืชที่โถ เล็กน้อยนะคะ กันติด ต้องใส่นิดเดียว ประมาณนี้นะคะ แค่แบบ ไม่ให้ติดโถเท่านั้นเอง นะคะ รวบ โดให้เป็นก้อนนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปใส่พิมพ์กันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราออกมาเลย จะเห็นว่าโฮลวีตแป้งเขาจะแฉะนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แฉะก็จะไม่ค่อยนุ่มนะคะ โรยแป้งนะคะกันติด กดไล่ลมนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะขึ้นรูปรีดทีเดียวแล้วม้วนใส่โลฟนะคะ เพราะว่า อ่า โฮลวีตเขาไม่ค่อยมีใยอยู่แล้วเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นสามก้อนก็ได้นะคะ วันนี้พิมพ์ที่เปิ้ลจะใช้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หรือ ยี่สิบคูณสิบคูณสิบ นะคะ เปิ้ลสเปรย์น้ำมันเอาไว้แล้วนะคะ เขาจะมีติดบ้างนะคะ โรยแป้งนวลนะคะ แป้งนวลที่ใช้โรยจะใช้แป้งทำขนมปังหรือแป้งโฮลวีตโรยก็ได้นะคะ นี้แล้วแต่ รีดให้กว้างใกล้ๆกับ พิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะม้วน รอบเดียว ถ้ามีฟองอากาศเจาะออกด้วยนะคะ นะเห็นฟองอากาศเอาไม้แหลมๆอะค่ะเจาะออก ขนมปังจะได้ไม่เป็นโพรงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะม้วนนะคะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วนะคะ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะยกวางลงในพิมพ์ เอาด้านตะเข็บลงนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้เกือบถึงขอบพิมพ์นะคะ แล้วค่อยเริ่มวอร์มเตาเพื่อเตรียมอบนะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังเขาก็ขึ้นมาเนี่ยเหลืออีกประมาณสักหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ ดูจากข้างๆก็ได้นะคะ แบบนี้นะ จากนั้นนะคะเปิ้ลไปวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ เปิ้ลจะทานมนะคะ ก่อนอบ ใครชอบทาไข่ทานม ทาเอ่อน้ำก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เปิ้ลทานมธรรมดา นี้นะคะนะ เมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ ขนมปังสุกออกมาแล้วนะคะ สีเข้มๆสไตล์โฮลวีตนะคะ แล้วก็เป็นโฮลวีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะไม่สูงมากนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกจาก พิมพ์เลย ของเปิ้ลมีตรงนี้เป็นสัญญาณว่า underproof ไปนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ค่อยๆเทออกมา เดี๋ยวเรารอขนมปังเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ เปลือกบางมากๆค่ะนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ